1 บาทเหรอ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ พี่ขายให้น้องไม่ได้จริงๆนะครับ
เหลือ20 บาทไอ้ยายหนู เดี๋ยวพ่อค่อยพามาซื้อวันหลังนะลูกนะ รูบิคค่อยเอานะลูกนะ
โอ้นะคนนี้น่าสงสารจัง
เอ๊ะ เด็กที่ไหนมาไหว้ต้นสนข้างบ้านเราอยู่เนี่ย
ตาครับ ผมขอให้ต้นไม้ต้นนี้ออกลูกเป็นรูบิคครับ โอ้ รูบิคยักษ์2 อันเลย รูบิคสนุกเหมือนกันนะเนี่ย เดือนหน้า เดี๋ยวโรงเรียนก็จะพาไปทัศนศึกษา แต่เงินเก็บเรายังไม่ครบเลยอ่ะ ทำยังไงดี คิดออกแล้ว เอาเงินไปลงทุน ไปซื้อรูบิคมา แล้วเอาไปขาย กว่าจะถึงเดือนหน้า แล้วก็นานอยู่นะเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย เราต้องเก็บได้เงินเยอะแล้วแน่ๆเลย พรุ่งนี้จะไปซื้อมาขาย นี่ลงทุนขายรูบิคเนี่ยแหละ ช่วงนี้กำลังฮิต รูบิคของเราก็ไม่แพงเลย ก็อันนี้30อันนี้ก็50ขายหมดนี่นี่แหละ จะได้เอาเงินไปลงทุนแล้วก็มีเงินไปทัศนศึกษา นี่เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย อ้าวน้องมีอะไรครับ อยากได้รูบิคเหรอ พี่ขายอันละ50 บาทกับ30 บาท น้องเลือกอันไหน1 บาทเหรอ น้องมันซื้อไม่ได้นะคะ อันนี้30อันนี้ก็50นะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ พี่ขายให้น้องไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่งั้นพี่ขาดทุนนะ
นี่ยายหนูอยู่ไหนนะเนี่ย เอ้าไปอยู่ที่แผงขายของเล่นเหรอเนี่ยยายหนูยายหนูทำอะไรเนี่ยลูก
โอ้
หนูทำอะไรคะ
น้องคนนี้เนี่ยจะซื้อของเล่นครับ อันนี้50เฮ้ย อันนี้50อันนี้30ครับ
อ๋อ หนูอยากได้รูบิคเหรอลูก
แต่น้องมีแค่บาทเดียวผมคงหายให้ไม่ได้นะครับ
อ๋อ หนูอยากได้รูบิคเหรอลูก เดี๋ยวพ่อดูเงินก่อนนะลูกนะ เหลือ20 บาท เอาไว้ซื้อไข่ทอดกิน ตอนนี้เจ้านายยังไม่ให้เบิกเงินเลย ยายหนูเดี๋ยวพ่อค่อยพามาซื้อวันหลังนะลูกนะรูบิคค่อยเอานะลูกนะ
โอ้นะคนนี้น่าสงสารจัง ไม่มีเงินแถมน้องเขาก็อยากได้รูบิคด้วย
ไปลูกไปเดี๋ยวค่อยมาซื้อนะคะ
คิดออกแล้วนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป นี่ผมมีโปรโมชั่นนะครับ
อ๋อโปรโมชั่นอะไรเหรอ
นี่ สำหรับน้าเนี่ยผมลดให้เลยเหลือ1 บาทเลยครับ
1 บาทเองเหรอลูกแล้วหนูจะได้กำไรเหรอ
อ๋อนะเป็นคนลูกค้าคนที่100พอดีผมจัดโปรโมชั่นคนที่100ก็จะได้รูบิค1 บาทไปเลยครับ
อ๋อ อันนี้เงินของยายหนูที่ถือมาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ นี่ของน้อง นี่
อ๋อขอบคุณค่ะพี่เขาด้วยเร็ว อ๋อขอบคุณค่ะโอเค โชคดีจังเลยที่มาเอาช่วงโปรโมชั่นพอดีไปขอบใจหนูมากนะ
ครับ
ไปหนูไปได้ของเล่นแล้ว คราวนี้ เราก็ได้ของเล่นหนูก็จะได้ไม่กวนพ่อเลยนะลูกนะไปมาเร็ว
อ่ะดีเจขายรูบิคอยู่ตรงนั้นนี่เอง ทำไมขายรูบิคแค่อันละบาทเดียวเอง ต้นทุนมันมากกว่านั้นไม่ใช่เหรอ
เลย ที่ได้ทำความดีแบ่งปันให้ผู้อื่น
เป็นไง
โอ้
พ่อค้า
ครับ
วันนี้ขายได้กี่ชิ้นแล้วลูก
ได้1 ชิ้นครับ
เมื่อกี้อะแม่แอบเห็นลูกอะขายรูบิคไปแค่อันละบาทเดียวเองทำไมถึงขายไปแค่อันละบาทเดียวเองล่ะลูกขาดทุนไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะว่าน้องเขาไม่มีเงินนะครับ แล้วก็น้าเขาก็ไม่มีเงิน
อืม
ที่จะซื้อของเล่นให้น้อง
อืม อืมน่าสงสารจริงๆเนาะ
ครับผมก็เลยบอกว่าจัดโปรโมชั่นเพื่อที่น้าเขาจะได้ไม่เสียใจเมื่อได้รูบิคไปครับ
ประมาณว่าให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยได้จ่ายเงินซื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
โดยที่แบบไม่ได้รับไปฟรีๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืก็ดีเหมือนกันนะแบบนี้ อืมโอเคดีแล้วลูกงั้นก็
ครับ
ขายต่อไปนะแม่เป็นกำลังใจให้
ได้ครับ
เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อน
ทำความดีรู้สึกดีจังเลย งั้นขายต่อดีกว่ารูบิคครับรูบิคครับ30 กับ 50ครับรูบิคครับรูบิคครับ
โอ้หมุนเป็นด้วยเหรอยายหนู เก่งมากเลย พ่อดีใจจริงๆที่หนูได้มีของเล่นเหมือนเพื่อนเขาบ้างนะลูกนะ ก็ต้องขอบคุณพ่อค้าใจดีคนนั้น เล่นไปลูกเล่นไปไหนทำดูสิ ทุกคนครับเราทำคลิปนี้มาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ถึงความ
ความดี
ใช่แล้วก็
และ ความแบ่งปันนะครับ
ใช่ครับเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าอะไรที่เรา สามารถแบ่งปันได้แล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นนั้นเราก็จะมีความสุขผู้รับก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับและจะทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์และกด
น่าอยู่ เฮ้ย Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตอนนี้พี่ไม่ได้ไปช่วยพ่อทำงานพี่จะดูแลน้องทั้งวันเลยนะ มาเร็วมาเล่นกัน ฮะอะไรหรอโอ้น้องอยากได้รูบิกยักษ์อันนั้นใช่ไหมอ่ะ
ไปเร็วนะ
พี่ไม่มีตังค์ซื้อ เอ๊ะน้องแต่นี่มันก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปขอพรจากซานต้าให้นะน้องรออยู่ตรงนี้ก่อน นี่ไงต้นสนที่เขาร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ต้นสนครับ ซานต้า
ออกไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า เปิดประตูรถ เอ๊ะ เด็กที่ไหนมาไหว้ต้นสนข้างบ้านเราอยู่เนี่ย
ซานต้าครับ ผมขอให้ต้นไม้ต้นนี้ออกลูกเป็นรูบิคครับผมเป็นเด็กดีนะครับขอให้ซานต้าช่วยเอารูบิคให้ผมด้วยนะครับ ขอร้องล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาดูแล้วกันขอให้ต้นไม้ออกลูกเป็นรูบิคเถอะ
อ๋อ มาขอพร บอกว่าอยากได้รูบิคไปให้น้อง น่าสงสารจริงๆเนี่ยแหละชีวิตคนเรามันไม่เท่ากัน แต่เราก็พอที่จะทำให้ความฝันของเด็กเป็นจริงได้นี่นา คิดออกละ เราจำได้ว่า เราซื้อรูบิคยักษ์เพื่อจะไปฝากหลานแล้วนี่นา แต่ไม่เป็นไรค่อยไปซื้อใหม่มีอยู่2 อันพอดี ทำให้ความฝันเด็ก2 คนเป็นจริง ก็น่าจะมีความสุขเหมือนกันเนี่ยแหละของขวัญคริสต์มาสของเด็กทั้ง2 คนนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงมาแน่เลย จริงๆแล้วเราทุกคนก็เป็นซานต้าได้นี่นา เหมือนตั้งของขวัญไว้ข้างล่างเลย นี่รูบิค อันใหญ่ นี่คงเป็น คริสต์มาสที่ดีสำหรับเขาทั้งสองคนแน่เลย ดีใจจัง
วันนี้น้องไข้เราก็เลยเอาน้องไปฝากไว้กับคุณยายข้างบ้านให้เขาดูแล ก่อนที่เราจะไปทำงานช่วยพ่อขอไปดูต้นสนที่เราขอพรเอาไว้ก่อนดีกว่า โอ้ รูบิคยักษ์2 อันเลย ว้าว โอ้
อ่ะ นั่นไง เด็กคนนั้นมาดูต้นไม้จริงๆด้วย
นี่คงเป็นของขวัญจากซานต้าที่เราขอพรเอาไว้แน่เลย ขอบคุณมากครับซานต้า เดี๋ยวเอาไปให้น้อง แล้วก็เอาไปอวดพ่อดีกว่า
การได้ช่วยเหลือคนเนี่ยมันมีความสุขแบบนี้นี่เอง ฝนตกละเข้าบ้านดีกว่า โอเคเนี่ยแหละพวกกล่าวว่าเราจะเอารูบิคเนี่ยมาตั้งขายตรงนี้เพราะตรงนั้นมันคือสนามเด็กเล่น
ครับ ว้าว
เออ
ต้องมีคนเยอะแน่ๆเลยครับ
ใช่ใช่โอเคเอาออกมาก่อน
ว้าวรูบิคเยอะเลย
โอเค
นี่
เดี๋ยวพ่อตั้งโต๊ะก่อนนะ
ได้ครับ
เอออ่ะถือรูบิคก่อน เฮ้ยหล่นแล้วเก็บให้พ่อหน่อย ตั้งอันนี้ก่อน โต๊ะนี้แหละ
ว้า วโต๊ะ
โอเคอ่ะตั้งบนนี้ตั้งบนนี้ โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะพี่เจตั้งเลย
ตั้งรูบิกเลย
โอเค เยี่ยมมาก
นี่รูบิก
ฝ
ใชั่
งนี้เอาตะโกนขายรูบิคครับรูบิคครั
รูบิกครับ
บ
มีใครสนใจซื้อไหมครับรูบิกครับช่วงนี้กำลังฮิตอยู่นะครับ
เนี่ยแหละคือการทำมาหากิน
ครับ
โอเค รูบิกไหมครับ
รูบิกไหมครับรูบิกไหมครับ
รูบิกไหมครับ
ฝนตก
อืม
ไม่รู้ว่าจะตกอีกรอบไหมเนี่ย
เออ นายเห็นไหมมันขึ้นฟีดบ่อยนะไอ้พวกไอ้รูบงรูบิกอะไรแบบเนี้ย
รูบิกเหรอ
อืม
ไหนดิ
นั่นน่ะขึ้นฟีดอย่างบ่อย
เออใช่รูบิกเฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วไหมน่ะ
เอ้ยร้านรูบิก
เฮ้ยคุณขายรูบิกในหมู่บ้านเราก็มีด้วย
เข้าไปดูหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยเข้าไปดูดีกว่านะ
ครับรูบิกครับ
เนาะ รูบิกเรื่องเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้50ครับอันนี้ 30ครับ
อ่า ใช่ใช่
50เหรอ
ใช่
ครับ
โอเค
งั้นเอาอันหนึ่งนะที่เอาอันหนึ่งนะ
ครับ
โอเคครับ
ผมเอาด้วยครับหนึ่งอัน
โอเค50นะครับอ่ะ
อันนี้นะครับ
นี่ครับนี่ครับเงิน
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ได้เงินมา 100แล้ว
ว้า นี่เห็นไหม
เห็นครับ
เนี่ยคือการทำมาหากินเห็นไหมพอซื้อเนี่ย
และ
พอมีใครมาซื้อเนี่ย เราก็ได้กำไรแล้วเราเอาไปลงทุนใหม่
โอ้ใช่
แม่พาน้องมาเดินเล่น
เอ๊ะ สองคนนั้นจะต้องมาซื้อรูบิคแน่เลย เพราะว่า
ใช่รูบิคครับรูบิคครับรูบิค
โอ๊ย
อ้าวนั่นร้านขายรูบิคมีพอดีเลย เออนี่ไงล่ะรูบิค
อยากได้แบบไหนครับรูบิคเลือกได้เลยครับ
อยากได้แบบไหนครับ
รูบิคน่าเล่นจังเลย เท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
150ครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย100ครับ
โอ้
ก็ราคาตอนนี้มันขึ้นนะครับ
โอ้น้องเจเครูบิคมันแพงมากเลยอ่ะลูก ทำไงดี
พ่อเราไม่ได้ขายราคานี้เราขาย50กับ30
เออน่าคนคนนี้เขาเป็นคนรวยเขาไม่ว่าอะไรหรอก
โอ้ย
เขามีเงิน
นะครับ คือเราจำราคาผิดนะครับอันนี้50อันนี้30ครับ
ค่ะ อ๋อ โอเคราคานี้ค่อยโอเคหน่อยงั้นเอาอัน50อันหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
อ่า
เอาครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
นี่ได้รูบิคแล้วเย้
ขอบคุณมากคร
ไป ค่
ขอบคุณมากค
ับ
ะ
รับ
อดขึ้นราคาเลยเนี่ยดีเจเขาจะซื้ออยู่แล้วเมื่อกี้150อ่ะลูก เฮ้ยเนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี
ไม่ พ่
พ่อก็ต้องดิ้นรนทุกอย่างเพื่อทำงานหาเงินให้ได้มากที่สุด
อฟังผมก่อนสิ่งที่พ่อทำอยู่อ่ะคือความไม่ซื่อสัตย์ของพ่อค้านะครับพ่อเคยสอนผมอยู่นี่ พ่อจำได้ไหม
แต่ตอนนี้เราต้องดิ้นรนนี่ลูกเราต้องการเงิน
เราต้องการเงินแล้วไงครับพ่อแต่เราก็ต้องซื่อสัตย์เอาไว้ก่อนนะครับ
พ่อก็ลืมไปว่าพ่อเคยสอนเราแบบนี้
ใช่ครับ พ่อก็บอกผมอยู่เป็นประจำว่าพ่อค้าอย่าโกงลูกค้าครับ
ใช่ใช่พ่อขอบใจเรามากนะ
ครับ
ที่มาเตือนสติพ่อให้พ่อได้คิดถึงว่าความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นอย่างไร
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะได้กำไรน้อยแต่ถ้าเรามีความซื่อสัตย์ก็จะมีคนมาซื้อกับเราเรื่อยๆพ่อขอโทษนะที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อไปพ่อจะเป็นพ่อค้าที่ซื่อสัตย์แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่ะขายต่อเถอะรูบิคไหมครับรูบิคครับ
รูบิกไหมครับรูบิก30 กับ50ครับรูบิกคร
รูบิคครั
บรูบิกครับ
บ วันนี้ยกรูบิคมาขายดีกว่า เมื่อวานก็ขายได้พอประมาณตั้งขายหน้าบ้านนี่แหละ ในหมู่บ้านเรามีคนมาซื้อเยอะ นี่เงินที่เราขายได้ ก็หลายบาทอยู่นะเนี่ย อ่ะรูบิคครับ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 ใครสนใจรูบิคก็มาซื้อได้เลยนะครับราคาถูกๆไม่แพงครับ
อยากเล่นรูบิกจังเลยซื้อรูบิกดีกว่าจำได้ด้วยว่าน้าคนนั้นน่ะขายรูบิกอยู่หน้าบ้าน นั่นไงอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปซื้อดีกว่า
อ้าว
รูบิกอันละกี่บาทครับ
รูบิคอันละ40 บาทครับ
โอ้ครับ
เอาอันไหนเลือกได้เลย
เอาอันไหนดีนะ เอาอันนี้แล้วกันครับ
เอาโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์น้ามา
ครับ
โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวขายรูบิคก่อนเดี๋ยวทอนเงินให้ลูกค้าก่อนโอเครับมา1,000อันนี้960 บาทนะทอนให้โอเคขอบใจมากนะว่าไง โอเค เอาแล้วนี่ลูกใครเนี่ย อย่ามาเล่นร้านรูบิคฉันสิ
ทำไมน้าเขาทอนเงินกลับมาให้เราเยอะจังเลยเนี่ย น้าเขาลืมหรือเปล่าเนี่ยรูบิคอันละ40 บาทเราจ่ายแบงค์ร้อยไปแต่ทำไมได้เงินทอนมา960 บาทล่ะ น้าเขาลืมแน่เลย
ฝนเริ่มมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปธุระดีกว่าเก็บเงินก่อน อ้าว แบงค์พันหายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยเราได้แบงค์พันมานี่นา แล้วแบงค์พันมันหายไปไหนเนี่ยแล้วลูกเฝ้าเราใครเนี่ยมาแย่งเงินเขาเนี่ยฮะ เฮ้ย หมดแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เอาไม่เจอเนี่ย ดีเนี่ย แบงค์พันหาย
นะครับ
อ้าวว่าไงครับ
น้าทอนเงินผิดนะครับเมื่อกี้ผมจ่ายไปแบงค์ร้อยครับ
อ๋อหนูจ่ายมาแบงค์ร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วน้าทอนให้ไป960ใช่ไหม
ครับ
โอ้ใช่แล้วน้าทอนเงินเกินไปจริงๆ ใช่แล้วน้าก็ว่าอยู่น้าหาแบงค์พันไม่เจอน้าคงเข้าใจผิดว่าได้รับแบงค์พันมาแน่เลยนี่ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็เขาไม่คืนแน่นอน อ่ะนี่
ครับ
ตังทอนไปตังทอนของหนู60 บาทนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป นี่น้าให้หนูเพื่อเป็นการตอบแทนความซื่อสัตย์ที่เราเนี่ยได้รับเงินเกินไปถึง900 บาทแต่ยังเอามาคืนนะอ่ะ
ครับ
รับไป
ไม่เป็นไรครับนะผมไม่ต้องการมันครับผมมีรูบิคแล้ว ถ้าน้าจะให้ผมอ่ะน้าให้เด็กคนนั้นดีกว่าไหมครับ
เด็กคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
มาขโมยตังค์น้าอยู่เมื่อกี้
เขาคงอยากได้รูบิคก็ได้ครับ
โอ้จ้ะ เด็กคนนี้เหรออ่ะนี่หนูน้าให้รูบิคนะ ขอบคุณพี่เขาสิ ขอบคุณพี่เขาเร็วพี่เขาให้รูบิคมา นี
ว้าวเล่นรูบิคเป็นด้วย
่ น้าขอบใจหนูมากนะที่หนูมีความซื่อสัตย์และมีจิตใจเมตตาและแบ่งปัน
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวน้าเก็บร้านก่อนนะขอบใจหนูอีกครั้ง
ครับ ได้ครับ
โชคดีจริงๆเลยเราที่เจอลูกค้าที่ซื่อสัตย์แบบนี้ เก็บร้านดีกว่า
ในที่สุดเราก็เก็บเงินได้ 3,000 บาทไหนดูสิ นี่เงินเยอะเลย เงินเก็บของเราที่เราสะสมมาเป็นปี
Okay.
นี่เอาเป็นลงทุนซื้อรูบิกมาขายดีกว่า
อากาศร้อนๆมาเก็บขยะในถังนี้หน่อยสิว่ามีอะไรบ้าง เผื่อมีคงมีขวด เอ้า กระเป๋าอะไรใครเนี่ย เฮ้ย มีเงินอยู่ เยอะซะด้วยเนี่ย มีแบงค์ใหญ่น้อยแต่ดูแล้วนี่น่าจะหลายพันอยู่นะเนี่ย หล่นอยู่หน้าบ้านนี้ น่าจะเป็นเงินของคนในบ้านนี้แน่เลย งั้นไหนลอง กดออดเรียกเขามาดูสิ
มีอะไรครับ
หนู
ครับ
ลุงเจอกระเป๋าเงินตัวเนี้ยมันตกอยู่หน้าบ้านอ่ะคาดว่าในเป็นของคนในบ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ของผมเองครับ
โอ้
Okay.
ขอบคุณครับ
โอเคเลย
คือขอบคุณมากเลยนะครับที่เจอเอานี่ครับเงิน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงเจอแล้วก็ให้คืนแค่นั้นแหละไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องให้ไม่ต้องตอบแทนอะไรลุงไปก่อนนะบ๊ายบาย
ครับ ลุงเขาใจดีจริงๆเลย ในที่สุดเราก็เอาเงินที่เราลงทุนมาขายรูบิค นี่มีรูบิคแบบธรรมดาแบบนี้แล้วก็รูบิคยักษ์ รูบิคครับรูบิคครับมีทั้งยักษ์มีทั้งปกตินะครับรูบิคยักษ์นี่ของใหม่เลยนะครับรูบิคครับรูบิคครับรูบิคไหมครับ โอ้น้อง อะไรหรอน้องจะซื้อรูบิคเหรอ1 บาท น้องขอโทษด้วยนะมันไม่มีรูบิค1 บาทนะคะ เสียใจด้วยนะน้องซื้อไม่ได้นะเอา
ยายหนูอยู่นี่เองลูกมาทำอะไรเนี่ย เอาอันนี้เงินที่พ่อให้มา1 บาทนี่นะโอ้ หนูอยากเอาไปซื้อ หนูอยากซื้ออันนี้เหรอลูก1 บาทมันซื้อไม่ได้หรอกลูกไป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  อย่ากวนพี่เขาไปไปไปเดี๋ยว
อ้าวนั่นลุงคนนี้ที่เก็บตังค์ให้เราวันก่อนนี่นะ คิดออกแล้วลุงครับลุงครับอย่าเพิ่งไปครับ
ครับ ว่าไงครับ
คือร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับขายได้ครบ200 คนแล้วเอานี่เลยครับผมขายให้1 บาท
โอ้ยขาย1 บาท
ใช่ครับ
แล้วจะได้กำไรเหรือหนู
ไม่เป็นไรครับผมตอบแทนที่ลุงเอาเงินมาคืนผมครับ
อ๋อ โอ้ขอบใจหนูมากเลยนะ
ครับ
ลูกลุงอยากได้มาตั้งหลายวันแล้วเจ้ารูบิคเนี่ยแถมให้อันใหญ่ด้วยเฮ้ยไปเดี๋ยวหนูเรามีรูบิคเล่นแล้ว ไป เฮ้ย
ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย